สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ แม่บ้านอิหร่านวันนี้มีคลิปดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ เบลไปเจอ เขาทำแซนด์วิชอยู่ใน ไอ จี นะคะ เห็นในรูปภาพที่เบลขึ้นให้ดูนะคะอู้น่ากินมากเลย วันนี้เบลก็เลยจะมาลองทำแล้วก็มาแชร์วิธีทำแป้งตอติญ่าให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ แป้งตอติญ่านะคะจะเบลใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ ประมาณสองคัพ แล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วใส่น้ำมันดอกทานตะวันสองช้อนโต๊ะ ใครจะใส่น้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ประมาณยี่สิบช้อนโต๊ะ เราจะค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นวดแป้งให้จับตัวเป็นก้อนแบบนี้นะคะ นวดแป้งให้เนียนนะคะ แล้วแต่ใครจะน้ำหนักมือดีนะคะ นวดแป้งให้ เนียนประมาณนี้ แล้วพักแป้งประมาณสิบนาทีนะคะ พอพักแป้งครบสิบนาที เราจะแบ่งแป้งออกเป็นสี่ก้อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วรีดคลึงแป้งนะคะ ให้เป็นรูปทรงกลม แล้วโรยแป้งสักนิดนึง รีดแป้งให้เป็นรูปทรงกลมนะคะ หมุนมือทั้งสองข้างไปพร้อมๆกัน ดึงข้างหน้าข้างหลังนะคะ ให้เร็วๆนะคะ มันจะได้เป็นทรงกลมนะคะ ถ้าเรา รีดช้าๆ มันจะไม่เป็นทรงกลมนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันเหนียวมันติดไม้ก็เอาแป้งอเนกประสงค์นะคะ โรยหรือทาบนตัวแป้งได้นะคะ แบบนี้ มันแล้วมันจะรีดง่ายนะคะ พอรีดไปสักพักนะคะ ก็จะได้ทรงกลมขนาดที่เราต้องการ วันนี้เบลทำขนาดใหญ่หน่อยนะคะ แบบนี้นะ ไม่บางไม่หนาจนเกินไปนะคะ แล้วเราก็ตั้งกระทะนะคะ กระทะเรียบร่อนแบบนี้ เอาไปวางบนนี้ วางบนกระทะเรียบร่อนนะคะ ให้สุกทั้งสองด้าน ด้านนี้สุกแล้วอีกด้านหนึ่งก็สุก สุกๆมันก็จะพองขึ้นมานะคะ แล้วเราก็มาเตรียม ส่วนของ เบอร์เกอร์เนื้อนะคะ ส่วนของเนื้อนะคะ ที่เราจะเอาไปใส่ในแซนด์วิชนะ เบลผสม หอมหัวใหญ่บด พริกไทย ผงขมิ้น แล้วก็เกลือนะคะ พัก พักส่วนผสมประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ จากนั้นก็นำเอามาปั้นเป็นรูปกลมๆ ใครจะปั้นเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปดาว รูปหัวใจเลี้ยวเตะตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็เอามาทอดแบบนี้ให้สุกทั้งสองด้านนะคะ พออีกด้านเริ่มสุกนะคะ เราก็จะกลับด้านฝั่งนี้ให้มันสุกนะคะ อันนี้ใจร้อนหน่อยมันก็กระทะเริ่มไหม้นิดนึง ไม่เป็นไรเนาะ ไม่มีคนเห็น จากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมของแซนด์วิชกันเลย แป้งตอติญ่าก็ได้แล้วนะคะ เราก็เอาเบอร์เกอร์ที่เราทำเมื่อกี้ใส่ชีสเข้าไปนะคะ ชีสอะไรก็ได้นะคะ ชีสยืดชีสไม่ยืดแล้วแต่ตามใจชอบนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ ท็อปปิ้งด้วยมะเขือเทศผักตามใจชอบนะคะ ปิด ปิดท้ายด้วยซอสนะคะ ซอสมายองเนสหรือซอสมะเขือเทศก็ได้ โปะด้วยแป้งตอติญ่าแผ่นเล็ก แล้วก็ปิดเข้ารวบเข้ากันให้เป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปตั้งกระทะใส่เนยแบบนี้นะคะ เอาไปย่างกับเนยนะ แบบนี้กดกดสักนิดนึงให้เขาเข้ารูปนะคะ พลิกกลับด้าน ย่างทั้งสองด้านให้สุกให้ชีสละลายยืดตัวนะคะ แบบนี้ก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวเบลจะตัดให้ดู อันนี้ใส่ชีสน้อยไปนิดนึงนะคะ เรา เราใส่ชีสน้อยไปนิดนึงก็เลยไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ เพราะแป้งบางแล้วก็เบอร์เกอร์ก็อร่อยด้วย นี่เห็นไหม เดี๋ยวเบลจะให้ดูข้างในนะคะ เห็นไหมนี่ โอ้ น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเบลจะชิมให้ดูนะ อืม หอม อร่อยมาก ฮะ อืม อร่อยไหม
อะไร
อืม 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 อืม
อืม
อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย